สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำแอปพลิเคชัน Quizlet นะคะ เป็นแอปที่เหมาะสำหรับคนที่ต้องการจำคำศัพท์เยอะๆนะคะ เป็นแอปที่ช่วยในการจำได้อย่างดีมากๆเลยค่ะ เราจะมาดูในโหมดต่างๆนะคะ จะมีโหมด Flashcard Learn เรียนรู้นะคะ แล้วก็ Test แบบทดสอบ Match เป็นการจับคู่และ Blast เป็นระเบิดนะคะ ส่วน Block เป็นการต่อบล็อกนะคะ แล้วก็ Audio แล้วก็ List Aloud รวมไปถึง Search Community Set ค่ะ ต่อมานะคะ จะมีการแนะนำข้อดีข้อเสียของแอปพลิเคชัน Quizlet นะคะ ข้อดีของ Quizlet นะคะ มีหลายโหมดให้ช่วยในการจำนะคะ จะมี Flashcard Learn Match Test Blast Block หรือว่ามีการใช้เสียงการอ่านเพื่อให้เราสามารถฝึกการพูดการฟังได้อย่างดีนะคะ แล้วก็มีเกมจับคู่ให้สามารถท่องจำสนุกขึ้นไม่ง่วง ต่อมาในส่วนข้อเสียนะคะ เมนูส่วนใหญ่จะเป็นภาษาอังกฤษนะคะ อาจจะต้องปรับตัวนิดนึง แล้วก็ฟีเจอร์บางอย่างต้องสมัครพรีเมียมนะคะ และถ้าเราไปเอาเนื้อหาของคนอื่นเนี่ยต้องเช็คความถูกต้องด้วยนะคะ ต่อมาจะเป็นวิธีการใช้งานค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการใช้งานแอป Quizlet นะคะ ให้เรากดปุ่มบวกนะคะ Create แล้วก็กดคำว่า Flashcard Set หลังจากนั้นนะคะ เราจะตั้งหัวข้อเรื่องได้เลยค่ะ ของเราจะเป็นคำศัพท์ที่ไม่รู้นะคะ แล้วก็หลังจากเสร็จแล้วให้เรากดตั้งคำศัพท์ที่เรายังไม่รู้ได้เลยค่ะ ของเราจะเป็น access นะคะ แล้วก็เขียนความหมายคำแปลของเราได้เลยนะคะสำหรับใครที่ต้องการบวกคำศัพท์เพิ่มเรื่อยๆเนี่ย ก็สามารถกดปุ่มบวกตรงกลางได้เลยนะคะ หลังจากเสร็จแล้วเรากดติ๊กถูกที่บริเวณมุมขวามือได้เลยค่ะ แล้วก็กด Save Draft ไปได้เลยนะคะ ต่อมาเราจะมาแนะนำวิธีการใช้งานของโหมดต่างๆนะคะ โหมดแรกเป็น Flashcard นะคะ โหมดนี้จะเหมาะกับการจำการ์ดคำศัพท์ จะเป็นข้อมูลด้านหน้าและด้านหลังนะคะ พลิกเพื่อให้เราท่องจำได้ ถ้าจำได้ให้สไลด์ไปด้านขวา แต่ถ้าจำไม่ได้สไลด์ไปด้านซ้ายนะคะ แล้วก็จะมีโหมดให้เราฟังเสียงคำศัพท์ได้ด้วยนะคะ
Organize. Hand out. I will see to it.
ต่อมานะคะจะเป็นโหมดการเรียนรู้นะคะ Learn นั่นเองค่ะ โหมดนี้นะคะเราต้องพิมพ์คำตอบเองไม่มีให้เราเลือกนะคะ เราจะต้องเขียนคำแปลให้ตรงกับตอนที่เราตั้งในตอนแรกนะคะ ไม่งั้นคำตอบจะผิดแบบนี้เลยค่ะ เป็นการดีต่อการจำแบบลงลึกนะคะ โดยเฉพาะศัพท์แพทย์นะคะ ก็จะเหมาะกับการจำแบบนี้มาก ต่อมาในโหมดของ Test นะคะ โหมดนี้นะคะจะมีผสมหลายรูปแบบ เช่น multiple choice หรือว่า true or false และก็ writing นะคะ เหมาะกับการเตรียมสอบจริงมากๆเลยค่ะ แล้วก็สามารถกดเลือกได้เลยนะคะ จะเป็นโหมดต่างๆได้เลย ก็จะมีให้เราแบบเล่นเยอะมากๆนะคะ ในโหมดนี้ สนุกมากๆเลยค่ะ ต่อมานะคะในโหมดของ Match นะคะ จะเป็นการจับคู่กับความหมายให้เร็วที่สุดค่ะ ถ้าเราถูกนะคะก็จะขึ้นสีเขียว แต่ถ้าผิดนะคะ ก็จะขึ้นสีแดงนะคะ ก็จะมีเวลาด้วยนะคะ เป็นการจับเวลา ระหว่างเล่นด้วยนะคะ ต่อมานะคะในโหมดของ Blast ค่ะ เป็นอุกกาบาตร่วงหล่นลงมานะคะ เราต้องตอบคำถามให้ถูกก่อน อุกกาบาตจะหล่นลงชนพื้นนะคะ เป็นการฝึกความเร็วในการจำมากเลยค่ะ สายแบบชอบเล่นเกมต้องชอบเกมนี้มากๆเลยค่ะ เพราะว่ามันไม่น่าเบื่อเลยนะคะ สนุกมากๆเลยค่ะ ในโหมดนี้นะคะ ต่อมาโหมดของบล็อกนะคะ เป็นเหมือนเกมตัว ตัวต่อคำศัพท์นะคะ ผู้ใช้ต้องต่อบล็อกคำกับความหมายให้ถูกต้องนะคะ ช่วยฝึกในการจำความคิดแบบเชื่อมโยงนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราเขียนผิดเนี่ย ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ต่อมานะคะ จะมีคำศัพท์ที่มีคนทำเอาไว้แล้วนะคะ แต่ว่าอาจจะต้องสมัครพรีเมียมนะคะ แบบ เป็น Quizlet Plus นะคะ แบบนี้เลยสำหรับคนที่ชอบฟีเจอร์ต่างๆของแอปนี้นะคะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ